สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Thai Sketch นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนังสือนะครับ หนังสือเล่มนี้นะตืดตืด The Art of Horizon Zero Dawn นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับเบื้องหลัง Character Design นะครับของเกมนะครับ Horizon Zero Dawn นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะผมตัวอย่างไหมน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของโลกยุคหลังจากล่มสลายนะ หลังจากนั้น หนึ่งพัน ปีนะครับ ดีไซเนอร์ของตัวเกมนี้นะครับ ก็พยายามสื่อถึงว่าถ้าสมมติว่าคนที่รอดจาก เหตุการณ์ล่มสลายนะครับ ก็ได้สร้างอารยธรรมออกมานะครับ หน้าตาน่าจะมาประมาณนี้นะครับใครที่เคยเล่นเกมนะ ก็จะเห็นภาพรวมๆนะ ที่ผมซื้อหนังสือนี้มาเพราะว่าเป็นหนังสือที่ผมชอบการดีไซน์หุ่นนะครับ แล้วก็พวกตัว character ต่างๆนะมันค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับ มีความเป็นยุคสมัยที่โบราณนะ แต่ยังแฝงความเป็นเทคโนโลยีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ตัวสือนะครับ The Art of Horizon Zero Dawn นะ ก็หน้าปกก็จะเป็นรูปนางเอกนะ แล้วก็จะมีเป็นพวกหุ่นยนต์หุ่นยนต์อะไรพวกนี้นะครับ เปิดดูกันนะ หน้าแรกนะครับก็จะเป็นเมืองนะครับที่จำลองนะในอนาคตนะครับ ต่อไปนะนี่นะครับก็จะเป็นตัว ภาพจากในเกมนะครับ นี่ที่เป็นนางเอกนะ นะครับ นางเอกกับภาพปราพังนะ โอเคนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ดูการ sketch concept art นะของเขานะครับ แล้วก็มาที่ชนเผ่าแรกนะครับ ที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเป็นชนเผ่านอร่านะครับ ก็เป็นชนเผ่าของตัวนางเอกที่ชนนางเอกอยู่นะครับ แต่นางเอกนะไม่ได้อยู่ในตัวชนเผ่าอยู่ในอะไร ไม่ได้อยู่ในเผ่านะครับ แสดงถึงความเป็นยุคสำริดนะครับ การบูชานะครับในเทพเจ้านะครับ โดยอ่านี่จะเป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่านะ All Mother นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวนางเอกนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ นางเอกนะครับ ก็ลักษณะเด่นก็คือ พยายามทำให้มี character นะเป็นชนเผ่านะครับ แล้วก็มีความเป็น เด็กนะครับ ลักษณะที่โดดเด่นนะครับใน ชนเผ่านะครับ เห็นว่าจะมีความแสดงถึงความสดใสนะของเด็กนะครับ ดูการดีไซน์นะครับ มีงานเสื้อผ้านะ แล้วก็ดูนี้จะเป็นตัว detail นะครับ แล้วก็สไตล์ของนางเอกก็คือทรงผมนะครับ ทางศิลปินนะก็ได้มีการลองเลือกหลายๆทรงนะครับ แล้วก็ต้องเป็นทรงที่เหมาะในการเอาไปสร้างดีๆนะครับ ให้ยังดูเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะ ไม่ว่าเดินเข้าไปในหมู่บ้านตัวไหนนะ ก็จะเห็นก็จะเป็นคนที่ดูแบบเด่นและชัดเจนที่แตกต่างคนอื่นนะครับ มาดูเป็น character นะ ตัวนี้เป็นสเก็ตนางเอกในวัยเด็กนะครับ แล้วก็เป็นดู mood and tone นะของตัวนางเอกนะครับ นี่นะครับ ภาพ drawing นะ บรรยากาศนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยครับนี่ก็เป็นตัวนางเอกนะในเกมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอาวุธนะครับ ก็พยายามสร้าง character ให้ตัวอาวุธนะ ให้มันดูมีแบบแตกต่างนะ โดยอาวุธที่นางเอกใช้จะเป็นธนูนะครับ ลาตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดนะของนางเอกนะครับ โดยชุดนะก็จะแสดงถึงลักษณะของเผ่านะครับต่างๆนะ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของตัวนางเอกไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูชนเผ่าแต่ละชนเผ่าในเรื่องนี้กันนะครับนะครับ นี่ก็เป็นอาวุธนะ โดยจำลองอาวุธที่ น่าจะใช้งานได้นะครับจริงๆนะ แล้วก็สร้างเหมือนแบบตัว องค์ประกอบต่างๆนะครับในการฝึกอาวุธนะครับ อันนี้นะครับ เป็นภาพของชนเผ่านอร่านะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นมีใช้ขนขนสัตว์นะ แล้วก็มีเป็นตัว texture นะที่ถอดมาจากหุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายผู้อาวุโสนะในเกมนะครับ ในในในเผ่านะครับ นี่จะเป็นภาพสเก็ตนะครับของชนเผ่านอร่านะครับ ก็มี character นะ จะเห็นว่า พยายามใช้สีน้ำเงินนะครับ ในทุกตัวนะจะมีสีน้ำเงินนะ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์นะครับของชนเผ่านี้นะครับให้แยกจากชนเผ่าแต่ละชนเผ่าออกจากกันนะครับ ทีนี้มาดูสถานที่กันบ้างนะ สถานที่นะ เรื่องนี้นะเขาได้ระบุว่าอยู่ในโคโลราโดนะครับ ประมาณพวกช่วงเทือกเขาล็อกกี้นะครับ นี่ Rocky Mountain นะครับ National Park นะครับ อยู่ที่โคโลราโดนะ คือการจำลองสถานที่ว่ามาอยู่บริเวณนั้นนะครับ เดี๋ยวนะก็ดูการใช้งานชนเผ่านะครับกับสร้างบ้านนะ ของเผ่านี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นพวกลักษณะของเป็นซุงนะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวคอนเซปต์สถานที่นะครับ แล้วก็มาเป็นพวกแนวความคิดต่างๆนะ เป็นไอเดียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวประตูในเกมนี่น่าจะเป็นตอนที่นางเอกจะเข้าไปเป็นเหมือนแบบว่าเข้าไปเป็นนักรบนะครับ นี่ก็คือภาพกว้างๆนะครับ แล้วก็ดูตัวบ้านนะ ก็จะเป็นหน้าบ้านที่ทำด้วยไม้นะครับ เห็นไหมจะเป็นเหมือนนั่น แล้วก็จะมีเป็นเหมือน กระดูกนะครับ โดยล้อเลียนจากชนเผ่านะที่มีอยู่จริงนะครับ โดยที่ชนเผ่าที่มีอยู่จริงเนี่ยใช้กระดูกสัตว์นะ ตัวนี้น่าจะเป็นกระดูกของตัวหุ่นเครื่องจักรนะครับ นี่ก็เป็นตัวพิธีกรรมต่างๆนะครับ ก็จะเหมือนเป็นประตูเหล็กนะครับ นี่นะ เป็นคอนเซ็ปต์ไปหลายอย่างนะ โดยการใช้แบบมีเป็นเหมือนที่เทียนที่บูชานะครับ โอเคนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะครับ เผ่านอร่านะก็จะมีสัญลักษณ์ของเผ่าด้วยนะครับ เผ่าต่อไปนะ ในนี้ก็คือจะเป็นเผ่าคาจานะครับ คาจานะจะเป็นเผ่าที่มีเทคโนโลยีนะสูงที่สุดนะครับ และแข็งแกร่งที่สุดนะครับ โดยคาจานะก็จะมีแบ่งเป็นสองส่วนนะหลังจากสงครามกลางเมืองนะครับซันคาจากับชาโดซันนะตัวนี้จะเป็นเมืองมาริเดียนนะครับเพราะว่ามีความเป็นผสมแบบพวกแบบอินเดีย พวกเนปาลผสมแบบพวกยุคกลางนะ ดูนะครับ ความเป็นประชาชนนะก็จะว่าเนื่องจากว่าเป็นเมืองค้าขายนะเมืองท่านะครับชุดของประชาชนนะก็จะเป็นเหมือนแบบว่าทางพ่อค้าอ่านะครับเป็นพวกที่มีฐานะนะส่วนนักรบนะต่างๆนะก็จะมีความล้อเลียนกับตัวเป็นนกนะเป็นเทพเป็นนกนะครับส่วนนักรบนะเหมือนแบบว่าทางยุโรปยุคกลางนะครับประมาณนั้นนะครับนี่นะครับนี่การจำลองการล่าสัตว์นะอันนี้จะเป็นทางผู้นำนะครับของเผ่าคาจานะครับตันคิงนะอันนี้น่าจะเป็นนักบวชตัวนี้ก็จะเป็นขุนนางนะครับการแต่งกายนะครับผสมผสมกันหลายๆอย่างนะครับดูถึงความเจริญนะพอเห็นความเจริญคนเดียวเราก็ไปดูเมืองของเขานะครับเมืองของคาจานะครับก็จะเป็นนะครับเป็นเหมือนเหมือนเมืองท่านะค้าขายนะครับอยู่บนหน้าผานะครับเห็นว่าเมืองเจริญใหญ่โตมากเลยนะแล้วก็ดูตัวสถาปัตยกรรมเขานะครับก็จะเป็นเหมือนการค้าร้านค้านะนี่มีตลาดนะครับซึ่งแบบดูถึงความมีอารยธรรมเลยระดับหนึ่งเลยนะนี่นะครับมีตลาดมีท่าเรือนะน่าจะเอาพวกอินเดียหรืออะไรเป็น reference นะครับหรือเนปาลเป็น reference นะดูช่องหน้าต่างอย่างนี้นะไม่รู้นะส่วนตัวผมคิดว่านะครับดูในงานนี้เหมือนเลยก็ต้องหา reference นะครับพวกนี้นะ Headquarter Hunter of the Hunter คือศูนย์กลางของนักล่านะอันนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมนะ Sun King นะครับการยืนอยู่บนแบบสัตว์โลหะนะฮะเครื่องมือต่างๆนะครับของเผ่าคาจานะครับตัวอาวุธนะตัวนี้จะเป็นตัวงานตกแต่งนะเฟอร์นิเจอร์นะครับของชนเผ่านะครับเห็นถึงความมีวัฒนธรรมทีเดียวนะต่อไปนะก็คือ Shadow คาจานะครับก็จะเป็นอีกเผ่าหนึ่งนะเผ่านี้แพ้กับทางเผ่าเป็นอดีตกษัตริย์นะที่แพ้ลูกนะโดยลูกขึ้นมาเป็น Sun King นะครับอันนี้ก็คือแพ้มานะกษัตริย์นะครับโดยเป็นเหมือนหุ่นเชิดนะตัวนักรบมีความใกล้เคียงกับเผ่าคาจานะครับมีความโบราณแล้วก็มีความเป็นนักรบนะดูชุดนะจะเป็นเหมือนนกเหมือนกันเห็นไหมครับผมว่าแต่งตัวนี้เหมือนเผ่ามายาเลยนะผู้หญิงก็จะมีความเป็นอินเดียนะซึ่งอารยธรรมจากที่บอกนะครับก็ถ่ายทอดมานะต่อไปนะเผ่าโอสแลมนะครับโอสแลมนะก็จะเป็นเผ่าที่ชอบผลิตสิ่งของนะเหมือนอารมณ์ประมาณแบบเผ่าช่างอะไรพวกนี้นะครับความเป็นไวกิ้งนิดๆนะอ่าก็เป็นตัว character design นะครับใช้หมุดโลหะนะครับแล้วก็มีหนังมีผ้านะ นะใช้ขวานขนสัตว์นะแล้วก็สังเกตทุกคนนะจะใส่เข็มขัดใหญ่นะครับนี่นะ ทุกคนเลยนะเป็นเอกลักษณ์นะของ ของชนเผ่านี้นะครับ โอเคนี่มาดูบ้านเรือนของเขาบ้างนะครับ บ้านเรือนก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นชาวเผ่าทางเหนือนะครับของทางยุโรปนะครับก็เป็นสร้างด้วยหินสร้างด้วยไม้นะ มีปล่องไฟมี โรงงานนะ แล้วก็ดูอาวุธนะที่ทางเผ่าออสแลมสปริตนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของใช้ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก element ต่างๆนะที่เอามาใช้ ต่อต่อไปคือเผ่า bandit นะครับ ก็จะเป็นเผ่าที่เป็นเหมือนกับกองโจรนะเป็นพวกปล้นสะดมนะครับ ความเป็นดิบๆเถื่อนๆนะครับเหมือนแบบว่าพวกนอกรีดข้างหลังก็เป็นกระดูกนะแต่เดิมที่เป็นกระดูกสัตว์นี่ก็จะใช้ตัวกระดูกของสัตว์จักรกลนะครับ ก็เป็นแบบปล้นสะดมโจรนะครับประมาณนั้นนะครับ ที่อาศัยนะก็จะเป็นการแบบว่า เป็นเป็นป้อมปราการง่ายๆนะครับนะมีการจับตัวเชลยด้วยนะ อารมณ์แบบมนุษย์กินคนอะไรประมาณนั้นอะเออนะครับดูนะ เครื่องใช้งานดักกรงนะขังนะอาวุธต่างๆนะเอออารมณ์ประมาณโจรมนุษย์กินคนอะไรประมาณนั้นนะครับที่การล่าสัตว์นะเก็บซากอะไรพวกนี้นะ ต่อไปนะนี่ก็เป็นชนเผ่าบานุกนะ บานุกเนี่ยจะเป็นชนเผ่าที่ ผมว่าอารมณ์เหมือนพวกอินเดียแดงนะครับ นะดูกระโจมเลยเป็นกระโจมแบบอินเดียแดงนะ นี่นะครับ พอเห็นเลยรู้เลยนะครับมีความเป็นอินเดียแดงสูงมากเลยมีความคล้ายอ่าโนล่านะครับคือเผ่านางเอกนะครับ นี่ดูนะแต่ละตัว เหมือนพวกอินเดียแดงนะ นี่นะครับเหมือนเอาขนสัตว์นะ เป็นหัวของสัตว์นะครับ มาติดนะเครื่องประดับนะครับ โดยช่างก็จะอยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับก็อย่างนี้ตาเป็นความเป็นอินเดียแดงสูงมากนะ เลี้ยงสัตว์ล่าสัตว์นะครับ นี่เป็น concept art นะครับเป็นเต็นท์นะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับเนี่ยเป็นเพิงมาเห็นไหมครับ เป็นเต็นท์ผ้าใบนะ นี่ก็เป็นพิธีกรรมนะของเขานะครับ แล้วก็เป็นอีคลิปนะครับจะเป็นลักษณะกึ่งกึ่งชนเผ่านะครับกึ่งกึ่งลัทธินะครับ ถ้าจะเป็นตัวร้ายในเรื่องนะครับดูนะก็จะมีความเป็นเหมือนแบบใส่หน้ากากนะครับก็ดูแต่หน้ากากที่เขา reference มาแต่ละตัวนะครับ ในในฉากหนึ่งก็จะมีตัวคล้ายๆเป็นสัตว์จักรกลนะ นะก็สร้างเป็นเป็นนั่นนะอยู่กันเหมือนแบบเป็นนะที่อยู่อาศัยก็เป็นเหมือนแบบผ้าใบเพิงๆนะครับเป็นชั่วคราวนะ อ่า War Machine นะครับคือเครื่องจักรสงครามนะครับของอารยธรรมเก่านะ ก็ถ้าไงก็ลองไปดูเรื่องราวนะอาจจะเข้าใจ มากขึ้นนะครับพอดีผมก็ไม่ได้ ตามอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้เล่นเกมด้วยนะตัวนี้ก็จะเป็นซากนะของ War Machine นะครับที่ผ่านกาลเวลานะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็จะเป็น War Machine นะ ไม่รู้ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้นะเออเขียนอ่านอะ <laughs> เขียนอ่านนะข้ามๆไปแล้วกันนะโอเคนะ ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นสัตว์จักรกลนะครับส่วนหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้เลยนะคือสัตว์จักรกลนะครับดูการดีไซน์นะครับ ก็จะเป็นสัตว์จักรกลนะที่สร้างโดยดีไซน์ล้อเลียนธรรมชาตินะครับ detail ค่อนข้างซับซ้อนนะ น่าจะเป็นเหมือนเสือนะ สร้างจากเสือนะ ลักษณะการใช้งานสัตว์จักรกลนะ แทนม้าในการล่าสัตว์นะครับพวกนี้ตัวใหญ่มากนะ ตาม concept art ที่ตัวใหญ่มากนะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ พวกเสือพวกอะไรพวกนี้เลยนะ แบบต่างๆนะครับดูการดีไซน์เขานะครับ พวกเหมือนพวกหมาในอะไรพวกนี้นะผสมกันหลายๆอย่างนะ อารมณ์เหมือนพวกยีราฟเลยนะ นี่ดูการลักษณะการล่านะครับ ใหญ่กว่ายีราฟเยอะนะครับ ทุกคนเท่านี้นะ โอเคนะครับ เป็นนกนะ นี่นะ ดีไซน์นะ first concept ของตัวนกนะครับ สเกลค่อนข้างใหญ่เลยนะทุกคนตัวนี้นะ สเกลค่อนข้างใหญ่ เป็นนกยักษ์ได้เลย อันนี้ก็เป็นลักษณะของการล่าสัตว์จักรกลนะครับ นึกถึงสมัยก่อนนะ ที่คนรวมกลุ่มกันล่า ล่าสัตว์นี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะภาพของเมืองโบราณนะครับ ที่หลังจากผ่านไปพันปีนะ ก็จำลองซากปรักหักพังนะ ก็มีต้นมงต้นไม้หญ้าขึ้นแทนนะ นี่นะครับ ก็จากว่า ตอนนี้นะค่อย เสื่อมโทรมลงนะครับ จากการต้นไม้นะ ก็คือการการจำลองนะครับ หลังจากพันปีนะ ที่คนก็ไม่ได้ใช้ อารยธรรมก็ล่มสลายไปนะครับ ก็ทางเกมก็คาดว่า อาจจะประมาณนี้นะ มีต้นมงต้นไม้ขึ้นคุมนะ นะเป็นการจำลองนะ จะเห็นนะครับจากเมืองนะ เมืองนะ ก็ค่อยๆนะล่มสลายนะครับ ต้นไม้ปกคลุมนะครับ อย่างที่บอกนะ เขาจำลองว่าเผ่านอร่านะ อยู่น่าจะอยู่ที่ โคโลราโดนะครับ ก็น่าจะเป็นบริเวณเทือกๆนั้นนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องบินนะ สงครามเก่านะ ที่ หลังสงครามนะครับ ที่ล่มสลายไปนะ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นเหมือน ตัว concept art ของตัวภายในนะครับ งานโครงสร้างเก่านะครับต่างๆนะครับ ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะ นี่นะครับ รายละเอียดก็ไปดูในเกมเอานะ อืม สวยนะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งนะ และสุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกคนวาดรูปอย่างมีความสุขนะครับ บาย